คือได้เดือนละล้านห้าขายโฆษณาในรถไฟฟ้าท่านประธานไม่ใช่แค่ในรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะในบริเวณสถานีป้ายเนี่ยเต็มไปหมดไม่มีที่ว่างให้มดจะเดินด้วยซ้ำอ่ะมีแต่ป้าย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 โฆษณาเต็มหมดแต่รฟมได้ประโยชน์แค่เดือนละล้านห้า มันไม่มีที่จริงๆมองไปเนี่ยมีแต่ป้าย ผนังเฉยๆเนี่ยน้อยกว่าทางเดินลงเนี่ยโอ้โหดูสิ ติดเรียกว่า อันเว้นอันเมตรเว้นเมตร เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับกับผมวาโย อัศวรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะกรรมาธิการผู้สงวนความเห็นครับท่านประธาน กับมาตรา ยี่สิบเก้า ครับรัฐวิสาหกิจครับ เสนอปรับลดอยู่ที่ร้อยละ เจ็ดจุดห้า ครับท่านประธานครับขออนุญาตขึ้นสไลด์เลยครับเวลามีไม่มาก ผมมีพูดเรื่องนี้ในกรรมาธิการไปแล้วนะครับแล้วก็พยายาม โน้มน้าวทางกรรมาธิการเสียงข้างมากแล้วนะครับ ในเรื่องของรฟม.นะครับ เรียกว่า มีการให้สัมปทานครับท่านประธานกับบริษัทผมสมมุติชื่อแล้วกันครับ ชื่อบริษัทว่าเบมนะครับสมมุตินะครับอันนี้เป็นนามสมมุติให้เก็บกินอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า รฟม.เนี่ย ให้สัมปทานเบมไปเลยแล้วเบมเนี่ยไปขายโฆษณาครับท่านประธานโฆษณาในรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับสมมติขายได้ร้อยบาท ขายได้ร้อยบาทนะครับส่งคืนให้กับรัฐเนี่ยกระทรวงคมนาคมเนี่ยเจ็ดบาทนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอาจริงตรงจุดนี้เนี่ยก็ก็น้อยเหลือเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้พอ เห็นเอกสารในกรรมาธิการงบประมาณท่านประธาน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ต่อปีนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตกลงมาที่สิบแปดล้าน ผมก็ดูแล้วเอ๊ะ สิบแปดล้านนี่มันน้อยเหลือเกินท่านประธาน ย้อนคิดกลับไปเนี่ย ปีหนึ่งเบมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือแปลว่าต้องขายได้สองร้อยห้าสิบเจ็ดล้าน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยห้าสิบเจ็ดล้านนั่นคือสิบแปดล้านนะครับ มาหารกันดูดีๆเนี่ยคือรฟม.เนี่ยนะครับเราเอาของของเรานะและวิสาหกิจเรานะครับคือได้เดือนละล้านห้า ขายโฆษณา ในรถไฟฟ้าท่านประธานไม่ใช่แค่ในรถไฟฟ้าอย่างเดียวนะ ในบริเวณสถานี แล้วเดี๋ยวผมให้ท่านประธานดูว่ามันเยอะแยะขนาดไหนไม่เรียกว่าป้ายเนี่ยเต็มไปหมดไม่มีที่ว่าง ให้มดจะเดินด้วยซ้ำอ่ะ มีแต่ป้าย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 โฆษณาเต็มหมดแต่รฟม.ได้ประโยชน์แค่เดือนละล้านห้า ถัดไปครับ ปัญหามันคืออย่างนี้ท่านประธานครับเรารู้สึกว่าเบมเนี่ยทำไมทำไม ขายได้น้อยจังปีละสองร้อยกว่าล้าน ก็ไปโบ๊ะบ้าออกมาครับผม เรียกว่าไงให้นามสมมุติอีกแล้วกันครับว่าเบมเนี่ย ไปขายต่อถูกๆให้กับพรรคพวกท่านประธาน พรรคพวกเนี่ยผมสมมุติชื่อว่าเบมมินเนียนแล้วกันนะครับ บี เอ็ม อะไรประมาณนี้นะเป็นเบมมินเนียนแล้วกันรฟมเนี่ยนะครับให้สัมปทานกับเบมไปแล้วบอกว่าเออขายได้ร้อยหนึ่งฉันขอเจ็ดบาท ทีนี้เบมเนี่ยก็ไม่ไปขายเองท่านประธาน ก็ไปขายให้กับพรรคพวก แล้วพรรคพวกเนี่ยก็ซื้อถูกๆสมมติพรรคพวกก็ซื้อร้อยบาทเราก็เบมก็จ่ายให้รฟมเจ็ดบาทแต่จริงๆเบมมินเนียนเนี่ย ที่ซื้อร้อยบาทไปขายต่อได้พันหนึ่งท่านประธาน ขายได้พันหนึ่งจริงๆ ถัดไปครับ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่เป็นพรรคพวกกันหรอกนี่ก็บังเอิญก็ไม่น่าจะใช่ ไปสืบค้นมาท่านประธานครับ เบมกับเบมมินเนียนเนี่ย ถือหุ้นกัน เบมเนี่ยก็ลงไปถือหุ้นในเบมมินเนียนแล้วยังมีบริษัทที่เข้ามาทำเป็นเหมือนกับว่าเอ่อจริงๆตอนแรกก็เหมือนจะอยู่คนละที่กันท่านประธานคนหนึ่งกินข้างบนคนหนึ่งกินที่อยู่ใต้ดินประมาณนี้นะแต่ตอนนี้เขาก็เรียกว่าจับมือกันแล้วหัวกันแล้วนะครับผมให้นามสมมุติว่าชื่อบริษัทแผนสองแล้วกันนะครับก็กลุ่มนี้แหละก็ไปแบ่งกันขายโฆษณากันได้เป็นพันครับ รัฐเราได้เจ็ดบาท ถัดไปครับผมจะให้ท่านประธานดูครับผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกว่า มันไม่มีที่จริงๆมองไปเนี่ยมีแต่ป้าย ผนังเฉยๆเนี่ยน้อยกว่าถัดไปครับ เนี่ยทางเดินลงเนี่ยโอ้โหดูที่ ติดเรียกว่า อันเว้นอันเมตรเว้นเมตร ถัดไปครับ ขึ้นเต็มไปหมดด้านซ้ายเนี่ยท่านประธานไม่มีแม้แต่รอยต่อ ทอเต็มผืนเลยท่านประธาน ถัดไปครับ มองเข้าไปนี่มีแต่ป้าย สว่างไสวเต็มไปหมดแล้วไอ้ทั้งหมดเนี่ยท่านประธาน จริงๆมีรายละเอียดตำแหน่งต่างๆอยู่ในเว็บด้วยนะ ของรฟมเองนะครับว่ามีปริมาณเท่าไหร่แต่ผมคงไม่เอามานั่งคำนวณให้ท่านประธานดูแต่ผมบอกเลยว่ามันมากกว่าสองร้อยกว่าล้านเยอะปีนึงอ่ะ ถัดไปครับ แล้วท่านประธานดูฮะโอ้โหสว่างไสวกันขนาดนี้ ถัดไปครับ ผมก็ถามไปเสียงดังๆถัดไปครับสไลด์สุดท้ายผมก็ถามไปเสียงดังๆท่านประธานว่าเฮ้ยมันมีการแบ่งค่าโฆษณากันหรือเปล่านะครับ สไลด์ลงครับ ถามในกรรมาธิการก่อนแล้ว ถามลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ก่อนแล้ว ไม่มีใครตอบผมเลยท่านประธานครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขออนุญาตปรับลดนะครับในส่วนของรัฐวิสาหกิจเนี่ย ร้อยละ เจ็ดจุดห้า จริงๆผมมีอีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดท่านประธานคือเรื่องของการเคหะปรับลดเท่ากันนะครับร้อยละ เจ็ดจุดห้า แต่เชื่อว่าเดี๋ยวคงมีสมาชิกมาอภิปรายกันต่อไปขอบคุณครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายสุเทพ อู่อ้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเครือข่ายแรงงาน ขออนุญาตนะครับในเรื่องของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับในเรื่องของการตัดงบของทางกรรมาธิการอยากจะนำเสนอนะในเรื่องของการเปลี่ยนผ่าน การเปลี่ยนผ่านของอุตสาหกรรม รถยนต์สันดาปภายในไปเป็นระบบรถยนต์ไฟฟ้าหรือที่เรียกว่า อี วี ความพร้อมการเตรียมความพร้อมของทางกระทรวงอุตสาหกรรม อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญครับผลที่จะเกิดขึ้น ในภาคของอุตสาหกรรม เมื่อไม่มีอุตสาหกรรม ก็ไม่มีการจ้างงาน ผมเองอยู่ใน เป็นลูกจ้างของอุตสาหกรรมยานยนต์เรื่องนี้มีความจำเป็นที่อยากจะนำเสนอเพราะขณะนี้จากการดูข้อมูลแล้ว เห็นได้ว่าการเตรียมความพร้อมในการรองรับ ของ กระทรวงอุตสาหกรรมในการเปลี่ยนผ่าน ซึ่งจะมีผลกระทบกับเรื่องอุตสาหกรรมที่ผลิต เครื่องยนต์ และชิ้นส่วนที่จะต้องมีการหายไปจากการเป็นอุตสาหกรรม รถยนต์ไฟฟ้า เรื่องนี้นะฮะจะต้องมีการศึกษาจริงจังและวางระบบดังนั้นจำเป็นจะต้องให้กรรมาธิการ นะครับพิจารณางบประมาณเพื่อที่จะให้มีงานเหล่านี้เกิดขึ้น ส่วนที่สอง เรื่องของการตั้งศูนย์นะครับเพื่อฝึกอบรมแรงงาน เพื่อพัฒนา จะเห็นได้ว่านะฮะก่อนทำงาน จบจากการศึกษามา ส่วนใหญ่จะเป็นการจบภาคสามัญ อุตสาหกรรมการรับคนเข้าไปทำงานจะต้องมีการฝึก skill ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์และอื่นๆซึ่งก็เป็นภาระของทาง สถานประกอบการ ขณะทำงานอยู่การฝึกอบรม skill ต่างๆ กระทรวงอุตสาหกรรมก็ควรจะมี center เพื่อที่พัฒนาแรงงานเพื่อที่จะใช้ในอุตสาหกรรม และท้ายสุดหลังจากการทำงาน นี่คืออาชีพที่กระทรวงอุตสาหกรรมควรจะต้องมีการจัดให้มีการฝึกอบรมอาชีพหลังเกษียณซึ่งปัจจุบันคนไทยเรามีผู้สูงอายุมากมายแต่ไม่มีการฝึกอาชีพไว้รองรับก็อยากให้มีการดำเนินการเรื่องพวกนี้ ท้ายสุดเรื่องของการกระจายอุตสาหกรรมไปสู่ท้องถิ่น ปัจจุบันอุตสาหกรรมมากระจุกตัวอยู่ในเมือง ทำให้เกิดปัญหามากมาย ที่ทุกท่านทราบดีอยู่แล้ว ควรจะมีการกระจายอุตสาหกรรมให้สอดคล้อง กับท้องถิ่นจากภาคเกษตรต่างๆเพื่อให้เกิดการพัฒนาอุตสาหกรรม เคียงคู่กับภาคเกษตรให้คนใน ชนบทเหนือใต้อีสานออกตกได้มีงานทำอย่างบ้านเกิด ไม่ใช่กระจุกตัวกันอยู่ในกรุงเทพปริมณฑลอย่างปัจจุบัน แล้วก็มาแย่งกันในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่รถติด อากาศมลภาวะเป็นพิษ ที่อยู่อาศัยไม่มีระบบการจัดการที่ดีส่งผลไปในเรื่องของการดูแลครอบครัวเพราะปัจจุบันนี้สภาพการจ้างงานที่จะเอาบุตรมาอยู่ด้วยและเรียนหนังสือก็ไม่สามารถทำได้ ดังนั้นการกระจายอุตสาหกรรมไปสู่ท้องถิ่นเป็นเรื่องที่เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อเป็นการยกระดับพื้นฐานของประชาชนตั้งแต่แรกเกิด เรียนหนังสือก็เรียนอยู่ในชุมชนพ่อแม่ทำงานอยู่ในชุมชนในท้องถิ่นด้วยกัน ท้ายสุดในเรื่องของ ผู้สูงอายุเองก็จะได้มีงานทำในท้องถิ่นมีรายได้เพื่อที่อยู่ในท้องถิ่นนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่ควรเกิดขึ้นจาก กระทรวงอุตสาหกรรมที่ต้องมีแนวคิดเหล่านี้เพื่อที่จะพัฒนาประเทศร่วมกับกระทรวงอื่นๆเพื่อให้เกิดการสร้างความมั่นคงอย่างยั่งยืนให้กับพี่น้องประชาชนก็ขอฝากท่านประธานไปยังกรรมาธิการช่วยพิจารณาเรื่องนี้ให้ด้วยครับ
ครับ